ฉันเปียกไปด้นฉันเป็นนนตาแมนฉันมาดแมนแต่ว่าฉันเป็นตดฉันยอดรป้ฉันเนตาแมนฉันมาดแมนแต่ว่าฉันเป็นตดแต่ว่าฉันเป็นตดแต่ว่าฉันเป็นตดกรหังกระหังกะหังไม่ปนะ